วันนี้ก็หลังจากฝนตกเมื่อคืนเนาะ พาเพื่อนๆมาเข้าสวนนะ ดูหน่อไม้นิดหน่อยนะครับผม ว่า จะเป็นอย่างไรพอที่จะได้กินไหมนะครับ เข้าสวนมาแล้วครับเพื่อนๆก็จะมาเจอนี่ฮะ มะละกอพันธุ์ดกๆนะ ไอ้น้อยนาก็ น้อยนานี่โดนฝนนี่น่าจะไม่ได้กินอีกแล้วนี่ ลูกก็ดกอยู่เหมือนกันครับผมแล้วก็จะมาดู หน่อไม้ครับตรงนี้นี่กำลังนั่งตัดอยู่ หน่อไม้โอ้โหดกเลยครับผม นี่ครับ
ทางนี้เต็มไปหมดเลย
โอ้โห นี่ฮะ ตัดล่างๆก่อนเนาะ
มันตัดยาก
คือเมียนเลยกัดเงยเตยนุก มันนี่ได้ช่วยมือตัวเกะกะจะเนี่ยนะ
มันตัดยาก
สได้ถือยากรอยมันได้ช่วยดูหน่อไม้ครับเพื่อนๆ
มาทางนี้ เราไม่ให้มันโตเดี๋ยวมันจะเต็ม
คน ไอ้อย่างนี้สั้นๆอย่าเพิ่งไปตัดมันเลยตัดแต่พวกยาวๆนั่นน่ะ นู่นน่ะข้างในน่ะอย่างนั้น นี่มันสั้นไป หน่วยยาวๆนั่นน่ะ
โอ้ย
จับหน่อไม้จับต่ำๆหน่อยครับผม ตัดหน่อไม้อ่ะ เอามาถ่ายดิเดี๋ยวจะ ตัดเอง ตัวบังกล้องถุย ออกไปทางนู้น นี่ตัดหน่อไม้นะฮะ นี่ นะครับ ตัดหน่อไม้ ตัดเอาแต่เฉพาะอันที่ยาวก็พอ อย่างนี้นะครับอย่างเงี้ย แล้วก็เลือกตัดเอาได้ อันนี้เอาไว้ให้มันยาวก่อนเนี่ยครับ ยาวเนี่ยเราก็ตัดไป นะครับ อย่างเงี้ยมันยังไม่ยาวพอที่จะมีอะไรเลย เอาไว้ก่อน เนี่ยให้มันยาวก่อนแล้วค่อยตัดมัน เนี่ยอยู่อย่างเงี้ยปล่อยมันก่อนปล่อยมันเลยตรงนี้เพราะมันอยู่ข้างใน ก็ตัดแต่รอบพวกนี้ ตัดฝั่งนี้ นะฮะหน่อไม้ เอาไปทำอะไรกิน เอาไปทำอะไรกินครับทุกคน
ต้มเอาไว้ทำซุป เอาไว้แกง
นี่มันให้ปล่อยให้มันยาวนิดนึงก็ตัดมัน เนี่ยมันยังยาวมันยังนั่นอยู่ มันยังสั้นอยู่ นี่ครับผมหน่อไม้ นี่ครับแล้วมาตัดไป คลิปนี้แค่นี้ก่อนครับผม